สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเป็นครู ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของไทย โดยทรงมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้และถ่ายทอดให้แก่เยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปตามศาสตร์ที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติบ้านเมือง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของไทย โดยนอกจากจะมีพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆบูรณาการงานร่วมกันผ่านโครงการพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้บุตรหลานของราษฎรในท้องถิ่นห่างไกลได้มีโอกาสทางการศึกษาและได้ขยายผลองค์ความรู้สู่ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ความรู้ในด้านการเกษตรเพื่อให้ราษฎรนำไปประยุกต์ใช้ตามสภาพแวดล้อมของแต่ละชุมชนก่อให้เกิดความยั่งยืนของอาชีพและรายได้ช่วยให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังทรงนำความรู้และพระประสบการณ์จากการที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศมาถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โดยทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงสอนในสองวิชาคือ วิชาประวัติศาสตร์ไทยในชั้นปีที่สี่และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในชั้นปีที่ห้าแม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญและยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ โดยทรงวางแนวทางการสอนและทรงปรับปรุงเนื้อหาวิชาให้ทันสมัยและเหมาะสมกับนักเรียนนายร้อยอยู่เสมอไม่เว้นแม้กระทั่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังทรงมีพระอุตสาหะให้จัดกิจกรรมทัศนศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ภายใต้การเว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของสบคอย่างเคร่งครัด เพื่อให้นักเรียนนายร้อยได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร รวมทั้งพิพิธภัณฑ์ซึ่งทรงมีพระราชดำริว่าถึงแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสการได้ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็จะช่วยให้น่ารู้น่าเรียนได้ดีขึ้น ฉะนั้นการสังเกตจะก่อให้เกิดประโยชน์ไปต่อยอดได้อีกหลายเรื่อง จากพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อวงการการศึกษาสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาจึงได้ถวายพระราชสมัญญาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า บรมราชกุมารีครูศรีแผ่นดิน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ